สวัสดีค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะสบายดีกันไหมวันนี้รถก็จะพาทุกคนไปทำ branding หรือที่เรียกว่าลายน้ำของช่องตัวเองนะคะ ใส่ไว้เพื่อป้องกันพวกสแกมเมอร์พวกที่ชอบโหลดคลิปชาวบ้าน ดูดคลิปชาวบ้านไปลงในช่องตัวเอง คุณไม่รู้หรอกว่า วันใดวันหนึ่งช่องของคุณอาจจะปังแล้วมีวิวสูง เขาก็จะมาเลือกคลิปที่มีวิวสูงๆนะคะ ไปใส่ช่องของเขานะ คุณอย่าเผลอเลย ถ้าคุณมี branding ลายน้ำของคุณมันก็จะติดไปด้วยนะคะ เออคุณสามารถที่จะไปแจ้งรายงานได้เลย ช่องดับนะคะ ถือว่าร้ายแรงที่สุดเนาะ ถ้าเราไม่อุทธรณ์ให้เขา ถ้าเขามายื่นอุทธรณ์แล้วเราไม่อุทธรณ์ให้เขา ช่องเขาดับทันทีนะคะ ตรงนี้เนาะะเดี๋ยวรถจะพาเข้าไปทำนะคะ ก่อนจะเข้าไปชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้โรสด้วยนะคะ เพื่อจะได้ทำคลิปต่อๆออกมาให้พี่ๆน้องๆชาวยูทูบเบอร์ทุกคนมือใหม่ยูทูบเบอร์ทุกคนได้ฝึกทำไปด้วยกันเนาะก่อนแรกนะคะก็เปิด You tube ของคนเลยพอคุณเปิดหน้า You tube ของคุณแล้วนะคะ มันจะอยู่ในช่องของคุณเนาะให้หันไปที่ขวามือนะคะ มันอาจจะเล็กหน่อยเนาะจิ้มที่โปรไฟล์ค่ะท่านผู้ชม พอจิ้มที่โปรไฟล์เสร็จให้จิ้มคำว่า your channel หรือช่องของคุณ พอคุณเข้ามาในช่องของคุณแล้วขออีโรสซูมแป๊บหนึ่งนะคะอ่าพอซูมได้แล้วนะ ตรงนี้ทุกคนให้สังเกตคำว่า Customize Channel อยู่ข้างๆกับ Manage Video นะ อยู่ข้างๆกับตั้งค่านะคะ กดเข้าไปค่ะ พอเรากดเข้าไปขอให้หมุนกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ ไปที่ซ้ายมือจ้า เราหมุนไปที่ซ้ายมือทุกคนเห็นไหมคะคำว่า branding นะคะ กดที่ branding เนาะพอกดที่ branding เสร็จจะเห็นคำว่า profile เห็นหน้าปกของช่องคุณ แล้วก็จะเห็นคำว่า Video Watermark ตัวนี้คือลายน้ำนะคะ จะเห็นว่าตรงเนี้ยมันไม่มีภาพอะไรเลยนะ ให้สังเกตว่าถ้าคุณใส่ branding ลายน้ำแล้ว ตัวเนี้ยมันจะอยู่ขวามือใต้คลิปของคุณนะคะ มันจะติดไปตลอดหรืออยู่ท้ายคลิปเวลาที่คลิปมันจบ ยังไงก็แล้วแต่ มาดูว่ามันทำยังไงกัน เริ่มงงแล้วใช่ไหม เออ ตรงนี้ให้กดคำว่า อัปโหลดจ้า พอกดคำว่าอัปโหลด ให้คุณตัดต่อภาพปกคลิปของคุณเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะ ก่อนที่คุณจะทำการ ตั้งค่าอัปโหลด Video Watermark นะ ตรงนี้ให้ไปใส่ชื่อของคุณหรือว่าภาพอะไรก็ได้ที่เป็นสัญลักษณ์ของคุณ โอเคไหมคะ พอ รถได้ภาพของรถนะ รถจะเลือกภาพนี้นะ แล้วก็กด Open พอกด Open ขอ move กล้องมาที่ตรงนี้ให้ทุกคนเห็นชัดๆ ปังๆ อ่ะทำการตัดต่อเลยจ้า รถก็จะย้ายกรอบรูปมาตรงนี้นะ จะเสียเวลานิดนึงในการตัดต่อเพราะว่ารถไม่ได้แบบตัดต่อภาพมาเลย เพราะว่ารถอยากได้เก็บภาพนี้ไว้เรื่องของเรื่องอะ โอเค รถได้แล้วนะทุกคน ตัวนี้ค่ะ เสร็จ รถคิดว่ามันโอเคแล้วนะ กดตกลงจ้า พอเรากดตกลง นะ ให้ทุกคนหันกลับมาอีกรอบค่ะ อย่าตาลาย อย่าตาลาย ตรงนี้มันจะบอกว่า มันจะถามคุณว่า คุณต้องการให้เขาเล่นตอนจบคลิปใช่ไหม อ่า ให้ ให้ตัวเนี้ยมันโชว์ขึ้นมาตอนจบคลิปใช่ไหม อ่า ลูกก็ช่วยด้วยนะ ช่วยกันทำมาหากิน ตรงนี้ก็เขาก็ถามว่าให้เล่นตอนที่มันสตาร์ทใช่ไหม กี่นาทีล่ะ อ่า ตรงนี้ก็จะถามว่า ให้มันเล่นตั้งแต่ต้นคลิป ยันจบคลิปเลยใช่ไหม เออ ต้องการให้เจอแบบนี้นะ กดคำว่า พอเรากดตรงนี้นะคะ ต้องการเล่นให้มันจบคลิปนะคะ Entire video อ่ะ แล้วก็หันกลับมานะคะ อ่า ที่ขวามือค่ะ จะเห็นคำว่า public ตรงนี้นะ สาธารณะนะคะ กดจิ้มมันเข้าไปค่ะ คือทำการบันทึกให้มันขึ้น public พอเราทำการบันทึก ขอให้คุณหันกลับมาอีกนะคะทุกคน นะมันก็จะตั้งค่าให้คุณเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะรู้ได้ไงว่า มันขึ้นจริงหรือเปล่า ให้เราไปที่ ช่องของคุณนะ ไปดูเลยจังๆ พอเข้ามาที่ช่องเราจะใช้คลิปนี้นะคะ เราจะดูคลิปนี้กัน จะเห็นไหมคะว่าตรงนี้นะคะทุกคน เอาตั้งแต่เริ่มคลิปเลยนะ ปั๊บ อ่า คุณจะเห็นไหมว่า branding ของคุณน่ะ ตรงนี้น่ะ subscribe ตรงนี้มันขึ้นมาแล้วนะ เห็นไหม แล้วข้างๆเนี้ยมันก็จะขึ้นว่า subscribe สามารถกดได้เลยนะ อ่า ตรงนี้นะ เห็นไหม มันขึ้นแล้วนะคะ นี่คือ branding ในช่องของเรา ตรงนี้มันก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะเล่นของมันไปเรื่อยๆเนาะ ลูกก็มากดนะคะ กด stop ไว้ ตัวนี้ค่ะ เห็นไหมทุกคน มันก็จะเล่นของมันไปเรื่อยๆนะอ้าพอ branding มันขึ้นแล้วใช่ไหม เออ มันก็จะเล่นของมันไปเรื่อยๆ ตัวนี้มันก็จะมียันจบนะคะ ตั้งแต่ต้นคลิปเลย ยันท้ายคลิป แนะนำนะคะ ให้ทำตั้งแต่ entry video นะคะ ตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปเลยนะ ตัวเนี้ยมันจะดี ถ้าไปใส่ชื่อของคุณบนนี้นะ โอ้โห เจ๋งแป้งเลยนะคะ โอเคเลยถ้าคุณมีแบบนี้ แล้วก็ให้ใส่ชื่อของคุณบนที่พื้นที่ว่างๆนะคะ ใส่ชื่อช่องของคุณบนพื้นที่ว่างๆนะคะ โอ้เป๊ะเลยนะคะทุกคน สแกมเมอร์ไม่กล้าดูดค่ะ เพราะเห็นชื่อแล้วเขาก็จะกลัว แต่บางครั้งมันก็ฉลาดนะ มันก็จะเอาตัวใหญ่กว่ามาปิดตัวนี้ไว้นะคะ แต่คุณต้องจำได้ว่าในวิดีโอคลิปของคุณคุณพูดอะไรมั่งนะ แล้วก็มันจะมีตัววิดีโอหลักของคุณอยู่แล้วทำการอ้างอิงกับ You tube ได้เลย ตัวนี้เนาะพอ You tube ตรวจสอบไปแล้ว เออ มันเป็นของคุณนี่หว่า เขาจะยกให้เรานะคะ ตรวจสอบภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะ จะรู้ว่ามันเป็นของใคร ตรงนี้เนาะโอเคค่ะ แล้วก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้โรสด้วยนะคะ ถ้าโรสทำผิดพลาดประการใดโรสก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้มันจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆน้องๆ พ่อแม่พี่น้อง ยูทูบเบอร์มือใหม่ที่หัดทำคลิปนะคะ โอเคค่ะ ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ มาดูว่าคลิปหน้าเราจะมีอะไรมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนอีก โอเค บ๊ายบายจ้า